และอีกหนึ่งนักแสดงหญิงที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างท่วมท้นก็คือดาวณัฐพัฒน์สอนผู้รับบทนันทนา
ก็ดีใจที่พอเล่นไปแล้วทุกคน กล่าวร้องถึงเสียงกรี๊ด รู้ไหมคะ เรื่องนี้หลาย ๆ คนฝึกซ้อมร้องเพลง หนูฝึกกรี๊ดค่ะ <laughs> กรี๊ดยังไงให้เล่นแบบได้ จำนวนเกือบ 30 รอบอะกรี๊ดยังไงให้ไม่พังอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนจะเข้าองค์สองทุกคนก็จะได้ยินดาวหมดแล้วว่าดาวแบบ เดินอย่างเงี้ยตลอด <laughs> ทุกคนก็จะแบบน่ะถ้าไม่เจอเสียงเนี้ยตอนพักครึ่งอะแสดงว่าละครยังไม่เริ่ม เพราะว่าต้องเจอดาววอร์มเสียงกันตลอดเดิน อย่างเงี้ยตลอดเวลา ก็ดีใจที่มันออกมาแล้วก็หลาย ๆ คนประทับใจแล้วก็จำซีนนี้ได้ค่ะ
น้องดาวแบบ โอ้โหมีความเข้าใจในบทที่สูงมาก แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก มันไม่เยอะเกินไป มันไม่น้อยเกินไป มันเป็นเส้นที่พอดี คือบอกได้เลยว่าดาวเนี่ยเป็น หนึ่งในเพชร เม็ดงามเม็ดหนึ่งของวงการละครเวทีไทยเลยก็ว่าได้ แล้วก็หวังที่จะเห็นงานดีๆจากดาวอีกเยอะมาก เพราะเชื่อว่าศักยภาพดาวแบบดีมากเลยจริงๆครับ
ดูกี่ทีก็ช็อก ทั้งนั้นที่รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่จะช็อกกับเขาในทุกๆรอบที่ดู นั่นก็คือ ดาวที่เล่นเป็นนันทนา ในเพลงเอกของเขาเลยในองค์สองที่ เรียกว่าโอ้โห พร่างพรูออกมาเนี่ยแล้วมันทำให้เราตาค้างได้อะ ว่าแบบ อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มีไม่เหลืออะไรที่จะเสีย ทั้งชีวิตจิตใจแหลกสลาย พร้อมจะแลกทุกอย่างดีหรือร้ายเพราะอยู่หรือตายก็แค่หายใจเท่านั้น
ในขณะเดียวกันก็อารมณ์ก็โอ้โห มาได้ขนาดนี้ความผิดหวังในชีวิตของตัวละครตัวนี้ที่มันหนักหนามากเนี่ยทุกสิ่งอย่างมันมาแล้วมันมาระเบิดอยู่ในเพลงเพลงนี้
ให้ใครใครรู้ว่าเธอนั้นมันชั่วร้าย ให้ความรักที่เธอฝันต้องวอดวาย นับจากนี้เธอต้องทุกข์ใจเจ็บช้ำใจต้องรับกรรมที่ทำ จำไว้
และอีกหนึ่งตัวละครที่สร้างปัญหาให้กับทั้งตระกูลก็คือนารากร
พ่อเลิกคิดว่าสิ่งที่พ่อคิด สิ่งที่พ่อทำเนี่ย มันถูกต้องไปหมดสักทีนะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกครับ คือคำชมอ่ะมาพร้อมกับคำด่า <laughs> คือคำด่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดี แต่ว่าคือตลกมาก คืออย่างคุณพ่อคุณแม่ก็จะมานั่งดูใช่ไหมครับ แล้วคุณแม่บอกว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่แบบว่านารากรก็ถูกจ่อปืนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบคนก็ลุ้นกันแบบว่าตายตายตายอะไรเงี้ย โอเค เรารู้สึกว่าอุ้ยมันรุนแรงจัง แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ คือเขาอินมากแล้วแสดงว่าเขาก็เชื่อมากว่าตัวเราเป็นแบบไหน แล้วก็เราสามารถเล่นให้คนเชื่อได้ว่าเฮ้ยมันเป็นร้ายขนาดนี้นะ จนแบบคนก็หมั่นไส้ได้
เฮ้ย นี่พวกมึงโกงกูใช่ไหม เมื่อวานกูเสียไปหลายหมื่นแล้วนะเว้ย
ใจเย็นเสี่ยน้อย
ใจเย็น
เพราะมีอยู่คอมเมนต์บางอันแบบว่าเล่นดีมากเลยนะคะแต่หน้าถีบมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อมาพร้อมคำด่าเนาะอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจครับคุณก็อินมากใช่ครับ
น้องกั้งเนี่ยเป็นเด็กดีของเรามาตลอด นะเห็นว่าเป็นเด็กดีของเรามาแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้น้องกั้ง ทำให้เราตกใจว่าน้องกั้ง เอ๊ะหรือเขาตัวจริงเขาเป็นอย่างนั้น รายการนะหมั่นไส้อะ เรารู้สึกว่าน้องกั้งหน้าหมั่นไส้เรื่องเนี้ย เจอแล้วก็จะตีอะ
มึงไม่ต้องมายุ่งเลยนะไอ้นภา และต่อจากนี้มึงเลิกเอาเรื่องกูมาฟ้องพ่อกูได้ละ
ผมแค่ทำตามคำสั่งปู่
อ๋อ อยากเป็นหลานรักคนใหม่ แทนชาญชัยเหรอ
เมื่อพูดถึงนารากรแล้วอีกหนึ่งตัวละครที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือนภาเด็กหนุ่มผู้ยึดมั่นและศรัทธาในความดี
อย่างนภาเนี่ย มันก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความ เชื่อมั่นในคุณธรรม ใครสอนอะไรเขาก็จะรับหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเขาก็จะมีความแข็งแรงของเขาในการที่จะสู้กับสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยฮะคืออย่างเช่นนารากรในเรื่องเขาจะมีความคิดที่แตกต่างกันมากเลยคนละทางเลยเขาก็จะ ไม่เข้าใจวิธีการคิดแบบนี้อะไรเงี้ยว่าทำไมอาถึงคิดแบบนี้ทำไมไม่เชื่อสิ่งที่ปู่สอนอะไร
ถ้าอยากจะรวยเนี่ยมันต้องมีทั้ง connection กำลังเงิน แล้วก็โชคอีกนิดหน่อย
คุณจะเลือกเชื่ออย่างผม หรืออย่างอาของผมก็ได้นะครับคนในตระกูลผมก็มีคนเชื่อทั้งสองแบบและผลที่ออกมามันก็เป็นแบบที่เขาเลือก
อย่างที่บอกคือเรื่องนี้ มันสอนอะไรใจหลายๆอย่างสอนให้เรา เชื่อมั่นในการทำความดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เธอเหนื่อยไหม ที่ความตั้งใจ ไม่ได้ดังที่ใจ ต้องการ
เขาบอกว่าหลายๆคนฟังเพลงนี้เนี่ยก็ รู้สึกว่าการทำดีได้ดีมันเพื่ออะไรแล้วบางคนเขาดูเสร็จเขากลับไปแล้วเขาก็ได้คำตอบกับตัวเองว่ามันทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็วนกลับมาอีกอะครับว่า แล้วเราทำดีไปเพื่ออะไร อะไรที่เรียกว่า ทำแล้วชีวิตนี้ complete ทำแล้วชีวิตนี้มันได้เกิดมาแล้วมัน ให้อะไรกับสังคม กับคนรอบข้างกับครอบครัว
หากทำดีไม่ได้ดีจะทำดีไปเพื่ออะไร ทำไปแล้วสุดท้ายได้ความปวดใจ กลับคืนมาก่อนศรัทธานี้ใกล้จะเลือนก่อนความหวังนี้ใกล้จะ ลา ฉันกำลังอ่อนล้า ต้องทำดีเท่าไรกว่าจะได้ดี
ในละครเวทีเรื่องหนึ่งนั้น นอกจากเนื้อหาที่สนุกสนานเข้มข้น นักแสดงที่มาสวมบทบาทอย่างยอดเยี่ยมแล้ว อีกองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้ละครเวทีนั้นออกมาอย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นก็คืองานสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากเสื้อผ้า หน้าผมรวมทั้งลีลาการเคลื่อนไหวบนเวที ทีมงานของลอดลายมังกร The Musical มีวิธีการทำงานกันอย่างไรกับงานสร้างในละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องนี้ ไปฟังจากปากพวกเขาพร้อมๆกันในเปิดม่านลอดลายมังกรครับ นอกจากเรื่องราวที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของละครเวทีลอดลายมังกร The Musical แล้ว การออกแบบงานสร้างก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ ที่ทำให้ละครเวทีเรื่องนี้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเบื้องหลังงานสร้างของละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องนี้กัน โดยเริ่มต้นกันที่การออกแบบงานสร้างฉากและเวที
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่บ้านสื่อพาณิชย์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่า เพราะฉะนั้น detail ต่างๆ ที่คนดูจะได้ดู เราจะให้รายละเอียดความสมจริงขนาดไหนเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกว่าอันนี้คือเรื่องเล่านะ มันไม่จำเป็นต้องเป็น realistic เอาเฉพาะจุดที่สำคัญ เลือกเฉพาะชิ้นที่สำคัญ moment ที่สำคัญมา แล้วก็มา present ให้คนดูเข้าใจ
เอามาอีกยังไม่พอ ขออีกแก้วเอาเข้ามา ชงโอเลี้ยงได้เข้าท่าหอมชื่นใจ
พูดง่ายๆมันทำไงแล้วบ้านต้องสวยบ้านต้องใหญ่บ้านต้องสวยและบ้านต้องเอื้อให้มีพื้นที่ที่จะทำการแสดงได้เยอะมากเพราะว่าคนมันเยอะตัวละครมันเยอะครอบครัวมันเยอะต้องมีความเป็นจีนต้องมีความสวยงาม ต้องดูยิ่งใหญ่แล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือตัวอักษรจีนที่เขียนว่าหงีที่แปลว่าคุณธรรม ต้องเป็นโฟกัสของบ้านหลังนี้เพราะนี่คือสิ่งที่อาเหลียง ยึดมั่นตลอด
มากันที่การออกแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของนักแสดง อย่างที่ทราบกันครับว่าละครเวทีเรื่องนี้ใช้นักแสดงจำนวนมาก และยังมีเรื่องราวที่ยาวนาน หลากหลายยุคสมัยทำให้ทีมงานต้องทำการบ้านกันอย่างหนัก
ตั้งแต่รู้ว่าจะทำลอดลายมังกรก็คืออ่านนิยายก่อนเลยครับผมซึ่งเท้าความคือลอดลายมังกรเนี่ยมันสตาร์ทตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ละครเวทีเรื่องที่แล้วคือลมหายใจก็คือหลังจาก กาล่าลมหายใจปุ๊บอีกวันหนึ่งผมก็บินไปที่จีนเลยเพราะรู้แล้วอยู่แล้วว่าหนึ่งคือเราต้องทำละครเกี่ยวกับจีนก็เลยคือไปปักกิ่งไปดูนู่นดูนี่แล้วก็หลังจากก็ไปซื้อผ้าที่กวางโจวต่อในเรื่องนี้มันมียุคสมัยเยอะมากตั้งแต่ 50 60 70 80 90 ซึ่ง 5 ยุคเสื้อผ้า character ของเสื้อผ้ามันจะเป็นยุคที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้น การทำชุดชุดเดียวให้เขาใส่ทั้งเรื่องผมเลยรู้สึกว่า ทำไม่ได้ก็เลยกลายเป็นโจทย์ที่สำคัญ
ในความเป็นตัวละครจีนสีสันมันสำคัญมาก สีต่างๆเนี่ยมันสำคัญมากมันต้องบ่งบอกถึง character อย่างเหมยหลิงที่เราตีความกันว่าอดีตเป็นนางงิ้วหรือเปล่า เพราะอย่างนั้นปุ๊บสีสันต้องมาแล้วอะ สีสันต้องฉูดฉาดความสนุกของสีมันต้องมาแล้วมันมาปะทะกับเนียมที่โอเคฉัน ก็มีความ อบอุ่นแล้วก็เป็นคนดี firm อยู่แต่ก็หนักแน่นมันจะมาเจอกันแล้วมันจะยังไง
คุณเหลียงเคยสอนไว้ว่า คนจะเป็นหัวหน้าคนที่ดีต้องมีคุณธรรมอย่างที่คนไทยเขาเรียกว่าพรหมวิหารสี่นะคะ
จะมาสอนธรรมะอะไรตรงนี้อยากจะสอนคนอื่นก็ไปบวชชีเลยป่ะ
ผมแบบวางกรุ๊ปสีของแต่ละบ้านไว้เหมือนอย่างเช่นบ้านเหมยหลิงอย่างเงี้ยครับผมก็จะแทนด้วยเป็นกรุ๊ปสีที่มีความเป็นโทนร้อนเป็นความ สีทองสีแดงสีอะไรที่มันมีโอเคมันมีความเป็นจีนมีความร้อนแรงมีความดุดันแต่ฝั่งบ้านเนียมบ้านไทยปุ๊บผมก็จะผลักให้มันเป็นสีโทนเย็นอย่างเช่นสีน้ำเงินสีฟ้าสีเขียวสีขาวเราจะเห็นซีนนี้ชัดๆก็คือตอนท้ายองค์หนึ่งก็คือจะเป็นซีนถ่ายภาพครอบครัว ซึ่งผมว่าคนดูจะรู้สึกได้ก็คือตอนซีนนี้แหละที่แอบสัมผัสได้ว่าผม grouping สีของสองบ้านไว้เพราะว่าครอบครัวของเนียมเขาก็อยู่ฝั่งหนึ่งครอบครัวของเหมยหลิงอยู่ฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสีมันจะเห็นชัดเลยว่าฝั่งนี้เป็นโทนร้อนฝั่งนี้เป็นโทนเย็น
เราไม่ดีจงอย่าหวั่นไหวไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อให้ยากเย็นสักเพียงไหนถ้ายังสู้ต่อไปเราต้องได้ดี
ถ้าใครเห็นเบื้องหลังละครเวทีเรื่องนี้เนี่ย หลายๆตัวแสดงอย่างพี่นกเนี่ยกับอาเป็กกี้แม่เนียมเนี่ย ก็ต้องวิ่งกัน หลายขนาดมากเพราะว่า ต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนชุดเพราะละครเวทีเรื่องนี้เร็ว เร็วเดี๋ยวเปลี่ยนยุคข้ามเวลาข้างหลังนี่คือวิ่งเปรี้ยวเลยผมว่าข้างหลังมันคือการวิ่งเปรี้ยวชัดๆวิ่งหลบสไลด์หลบมันเป็นโอ้โหวุ่นวายมาก ถ้าภาพตัดไปตอนที่ผมเปลี่ยนจาก ชุดนี้เนี่ยผมมีเวลา1 นาทีในการออกจากฉากไปตรงนี้ข้างหลังนี้ แล้ววิ่งออกไปถึงวิ่งขวาแล้วก็เปลี่ยนชุดในเวลาไม่เกิน1 นาทีกลับมาเป็นอาเหลียงตอนที่มีเคราเปลี่ยนวิกเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดจีนแล้ว
เรื่องชาญชัยถ้าทำให้พี่น้องทะเลาะก็ไม่ต้องคุยกันต่อไปถ้าใครอยากช่วยก็ทำส่วนตัว ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม สิ่งที่ชาญชัยทำไปนั้นร้ายแรงจนมันสายไป สายเกินไป มันไม่น่า
จากวุ่นวายกลายเป็นต้องดีดนิ้วปุ๊บออกมาปุ๊บแก่ มันก็เป็นความมหัศจรรย์จากการซ้อม
และคุณรู้หรือไม่ว่ามังกรที่นำมาแสดงในละครเวทีลอดลายมังกรเดอะมิวสิคัลนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรและมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ก่อนที่จะมาเข้ามาในโรงละครเนี่ย เราไม่ได้นึกถึงการเชิดมังกรเราไม่ได้นึกถึงการเชิดสิงโตเลย ไม่ได้อยู่ในความคิดเลยจนกระทั่ง วันที่เราจะเข้ามาซ้อมที่โรงละครเป็นวันแรกทุกๆเรื่องนะครับที่เราจะเข้ามาซ้อมในโรงละครเป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะมีการบวงสรวง พระพรหมปรากฏว่าในวันบวงสรวงเนี่ย ทางทีมงานเนี่ย ไปเอา กลุ่มเชิดมังกรมา ผมก็แบบ เฮ้ย ทำไมเราไม่มีเชิดมังกรบ้างบนเวทีวะ คิดได้วันนั้นแล้วแบบ เราต้องมีสิ มังกรก็ต้องผงาดอ่ะ ถ้างั้น หามังกร ปรากฏว่าพอหามังกรมา เราก็ต้อง study เพราะว่ามังกรและสิงโตของจีนอยู่ดีมาเชิดเล่นๆไม่ได้
มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้ พวกเราจะซ้อมกับมังกรโดยที่เราก็ไม่ทราบ ว่าเขาห้ามซ้อมกับมังกรก่อนที่จะทำพิธีเบิกเนตร เขาก็ให้พวกเราเอาใบส้มโอเนี่ยไปถูแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บก็ อ่ะทีนี้ต้องเชิดหนึ่งรอบพอทุกคนยกมังกรขึ้นน่ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยทำไมเบามากทั้งที่ก่อนหน้านี้ซ้อมมาตลอดคือหนักมากพี่คือมันหนักจริงๆทุกคนแบบทุกคนจะบอกว่ามังกรหนักมากหนักมากมันเจอกับตัวเองแล้วมันรู้สึกว่า เออมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะไรเงี้ยครับ
มังกรก็จึงถูกเบิกเนตรโดยคุณจิตราโอ้โห พู่กันทองที่คุณจิตราใช้ในการเบิกเนตรเนี่ย ได้มาจากฮ่องกงแม้กระทั่ง คนที่ฮ่องกงก็ต้องเชิญเธอไปเบิกเนตร ที่นั่น ทั้งมังกรและสิงโตมีความศักดิ์สิทธิ์ รู้ไหม มังกรเนี่ยเวลา ออกมา ในแต่ละครั้ง บนเวทีเนี่ย คุณขอพรได้หนึ่งอย่าง ขอได้หนึ่งอย่างนะ ขออย่างเดียวนะ นั่นแหละครับแล้วสิ่งนั้นจะเป็นจริง
ช่วงหน้าพบกับอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่เรียกน้ำตาและความสุขจากผู้ชมได้อย่างท่วมท้นจะเป็นอะไรนั้นอดใจรอสักครู่ครับ